ศึกเพชรยินดีอาคาเดมี่มวยไทยพรีเมียมวันพฤหัสที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามมวยเวทีราชดำเนินถ่ายทอดสดทางช่อง ยี่สิบสี่ ทู โฟร์ ยู และแอป พาย ที วี ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไป โอเคนะฮะ คู่ที่หนึ่งเป็นพลอยมงคล จอเมืองศรีเจอกับเพชรศิริเกียรตินิเวศนะฮะคู่นี้เจอกันพิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะฮะคู่นี้ไปที่พลอยมงคลเนี่ยอายุ สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรสังกัดอเมืองศรีชกไปแล้วไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ไฟท์นะฮะทรงมวยเนี่ยเป็นมวยที่ต่อยหมัดเตะขาได้หนักหน่วงรุนแรงเข่าในเหนียวแน่นล่าสุดเนี่ยชนะเพชรศิริชนะศักดิ์ประมวลแพ้น็อกเพชรนาคาสำหรับทางด้านของพลอยมงคลนะส่วนทางด้านเพชรศิริเกียรตินิเวศเนี่ยอายุ สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรซ้อมอยู่ที่สปิยะสกลชกไปแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบหก ไฟท์ถ้าพูดถึงเรื่องสถิติการผ่านมวยมาเนี่ยพูดถึงเรื่องการสถิติการผ่านมวยมืออาชีพมาเนี่ยดูเหมือนว่าทางด้านของของพลอยมงคลเนี่ยจะดูดีกว่า ห้าสิบ ไฟท์กับ ยี่สิบหก ไฟท์นะครับทรงมวยฝีมือเข่าบูดุดันล่าสุดก็แพ้ไอ้คนนี้มานี่แหละนะครับแพ้เจ้าพลอยมงคลนี่แหละแล้วก็แพ้ เพชรวุฒิชัยชนะน็อกธีรพัฒน์อึ่งอุบลแล้วก็ล่าสุดชนะน็อกมนดำมาคู่นี้เคยเจอกันมาละครั้งหนึ่งเป็นพลอยมงคลที่กินและวินไปในคราวก่อนนะฮะคู่นี้ปากหัวตัวเท่านะหนึ่งร้อยหกสิบห้ากับหนึ่งร้อยหกสิบห้าอายุก็เท่าๆกันนะฮะสิบเก้ากับสิบแปดนะครับคนหนึ่งได้นอกอีกคนหนึ่งได้ในสำหรับมวยคู่นี้นะต้นๆมองว่าแข้งขวาของเพชรศิริเนี่ยจะทำงานดีนะฮะจะทำงานดีและก็ออกสวยอย่างแน่นอนครับแต่กลางๆไปหาสี่แล้วก็สาม สี่ ห้าเนี่ยพลอยมงคลเหมือนว่าจะจับในได้ดีกว่านะครับหรือไม่ก็เชื่อเถอะครับว่าถึงตัวยังไงก็ถึงตัวทางด้านของเจ้าเพชรศิริเนี่ย ได้อย่างแน่นอนเพราะว่ายกหนึ่งยกสองอาจจะกินแข้งไปแหละนะฮะแน่นอนว่าเกมของเจ้าพลอยมงคลเนี่ยคือเข่าเข่าในเหนียวแน่นถึงแม้ว่าเหนียวแน่นเนี่ยถึงตัวก็ตีได้เจ็บจับไม่ได้ก็ตีได้นะครับคู่นี้ มองแล้วฮะชอบพลอยมงคลและคู่นี้นะถ้าไม่มีนอกไม่มีใน ไม่มีอะไรมาเกี่ยวข้องขออภัยนะครับลิ้นพันกัน มองไปที่พลอยมงคลตัวเดียวเลยฮะสำหรับมวยคู่นี้นะ คู่ที่สองนะฮะขุนหารดาบทิศบางรัฐเจอกับทางด้านของตีเล็กมรวมใจเพื่อนนะครับคู่นี้ทางด้านของขุนหารดาบทิศบางรักเนี่ยต่อน้ำหนักให้ทางด้านของตีเล็กอยู่หนึ่งปอนด์นะครับเพราะว่าทางด้านของขุนหารเนี่ย หนึ่งร้อยห้าปอนด์ทางด้านของตีเล็กเนี่ยมาหนึ่งร้อยหกปอนด์นะฮะไปที่ขุนหารก่อนเลยนะครับอายุยี่สิบเอ็ดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับสังกัดดาบทิศบางรักนะครับชกไปแล้วไม่ต่ำกว่าหกสิบไฟท์สำหรับสถิติอาชีพนะทรงมวยฝีมือเข่าแหลมๆขวางหน้าฟันบูดุดันนะฮะล่าสุดเนี่ยเสมอบังไฟโก้ยโสธรไปนะฮะแล้วก็แพ้น็อกสิงห์สุราชแล้วก็มาชนะน็อกจอนนี่เพชรยินดีอาคาเดมี่นะฮะ ส่วนทางด้านของตีเล็กมรวมใจเพื่อนเนี่ยสิบแปดปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนเสียเปรียบรูปร่างช่วงชกอยู่ประมาณห้าเซนนะครับทรงมวย บูมีไล่แขน ตีเข่าวงในได้เหนียวแน่นนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยชนะน็อก พันโทพีเค แล้วก็แพ้คะแนนเจ้าสแกงามแล้วก็มาชนะน็อก เอ็ม สิบหก บ้านแลมบ้าแล้วก็แพ้คะแนนทางด้านของปราบไพลีสอสว่างยิมนะครับชกไปแล้วแค่ยี่สิบเก้าไฟต์บวกๆเองนะสำหรับทางด้านของตีเล็กเนี่ยสถิติอาชีพนะสถิติอาชีพของทั้งสองคนเนี่ยค่อนข้างห่างกันอยู่พอสมควรเลยนะครับหกสิบกับสามสิบแล้วกันนะครับคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนและดูเหมือนว่าปีนี้เนี่ยปีหกแปดเนี่ยตีเล็กเนี่ยชกไปแค่ครั้งเดียวเองนะครับ และไอ้ชกไปแค่ครั้งเดียวไอ้ที่ชนะน็อกพันโทพีเคไปในยกที่สองนั่นแหละฮะแต่รุ่นพี่อย่างขุนหารเนี่ยปีหกแปดเนี่ยชกไปรวมๆแล้วเกือบสิบไฟต์เลยนะครับคู่นี้ชัดเจนครับกระดูกมวยเบอร์มวยเนี่ยอยู่ที่ขุนหารและแข็งแกร่งแข็งแรงอย่างแน่นอนนะครับแต่ก็มีโอกาสพลิกไปพลิกมาครับเพราะว่าขุนหารเองวงในก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรสักขนาดนั้นนะครับบางจังหวะขึ้นบนได้แต่ถูกตีเองก็มีพอจะเข้าใจไหมครับคว้าได้แต่ถูกเขาตีอะไรประมาณนั้นนะครับมีเห็นอยู่บ่อยครั้งส่วนตีเล็กเนี่ย วงนอกวงในก็พอๆกันครับตุ๊บปัดตุ๊บเป๋นอกก็มีดีที่ศอกแล้วก็แข้งซ้ายนำนิดหน่อยเพราะงั้นคู่นี้เนี่ยผมขอมองไปที่กระดูกมวยเบอร์มวยแล้วกันครับเพราะว่าเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะครับไปที่ ขุนหารดาบทิศบางรักครับอีกทั้งเนี่ยครั้งนี้ยังได้ลอยกว่านิดด้วยฮะสำหรับมวยคู่นี้นะ ไปที่ขุนหารดาบทิศบางรักกันแล้วกันนะครับ คู่ที่สามเป็นคู่เอกของศึกนี้ช่วงแรกด้วยนะครับเป็นดาแบ้เกียรติฉัตรชัยเจอกับทัศน์ววัฒนสุพงศ์นะครับคู่นี้เจอกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ไปที่ดาแบ้ก่อนเลยนะครับดาแบ้เนี่ยอายุยี่สิบปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรสังกัดเกียรติฉัตรชัยชกไปแล้วยี่สิบสี่ไฟต์บวกๆสำหรับสถิติอาชีพนะครับสถิติอื่นเฮ้ยทำไมแอดทำไมบอกสถิติน้อยจริงๆน้ำมวยน่าชกมากกว่านี้ ก่อนหน้านั้นที่ชกภูทรอะไรแบบนี้อาจจะไม่มีสถิติที่ชัดเจนนะครับเขาจะนับเฉพาะสถิติอาชีพที่ขึ้นชกไว้ในเมืองกรุงเท่านั้นนะฮะชกไปแล้วแค่ยี่สิบสี่ไฟต์บวกๆครับสำหรับทางด้านของดาแบ้ทรงมวยเนี่ยหนักแรงทุกลูกบูดูดันกล้าแลกกล้าสวนนะครับสำหรับดาแบ้นะ ล่าสุดเนี่ยชนะคะแนนมัจจุราชชนะเพชรพชนชนะสมิงเดชวออนุชามาสำหรับดาแบ้นะฮะส่วนทางด้านของทัศน์ววัฒนสุพงษ์เนี่ยอายุยี่สิบปีเหมือนกันสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดลอยกว่าห้าเซนนะครับสังกัดเพชรยินดีอาคาเดมี่ชกไปแล้วหกสิบไฟต์บวกสำหรับสถิติอาชีพตรงนี้นะ ทรงมวยเนี่ยบูดูดันหัวใจดีไปแข็งแกร่งแข็งแรงล่าสุดเนี่ยแพ้น็อกเสาโทชนะคะแนนแคนชัยแล้วก็ชนะเพชรดำชนะเพชรขุนศึกสำหรับทัศน์ววัฒนสุพงศ์นะครับคู่นี้อายุเท่ากันเป๊ะเลยแต่สถิติเนี่ยดูเหมือนว่าดาแบ้จะเป็นรองทางด้านของเจ้าทัศน์ววัฒนสุพงศ์นะครับ ยี่สิบสี่กับหกสิบไฟนะสำหรับสถิตินะครับทางทัศน์เนี่ย ก็น่าดูเก๋าประสบการณ์ในเวทีอาชีพอยู่พอสมควรแหละนะครับน่าจะเป็นต่อยนิดๆนะครับสำหรับสถิตินะครับแต่ถ้าว่าทัศน์เนี่ยเป็นมวยฝีมือจังหวะสองที่ออกแข้งได้ดีนะครับ อย่างเดียวนะเป็นมวยจังหวะสองที่ออกแข้งขวาได้ดีอย่างเดียวส่วนดาแบ้เนี่ยก็เป็นมวยตัวเล็กที่ออกได้เป็นชุดแล้วก็บู๊ดุดันมากๆโดยเฉพาะจังหวะที่ชกเตะมาแล้วเขาเกี่ยวซ้ายเนี่ยไอ้เกี่ยวซ้ายเนี่ยไอ้ลูกเกี่ยวซ้ายบวกหมัดขวาของเขาเนี่ยถือว่าเป็น signature หลักๆในตัวของเขาเลยนะครับใกล้ๆเนี่ยมีศอกขวางหน้าระยะประชิด ถ้าได้เห็นศอกใกล้ๆของดาแบ้เนี่ยแน่นอนครับสีแดงอาจจะมานะครับมีแน่นอนครับสีแดงอาจจะไหลเป็นทางเลยนะครับคู่นี้ถึงแม้ว่าการผ่านมวยทางอาชีพเนี่ยทัดจะดูผ่านมาเยอะกว่าก็จริงนะครับแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าจะดีกว่าเสมอไปไม่สามารถนำมาเปรียบเทียบตามบัญญัติยางตรงนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมขอมองไปที่ดาแบ้เกียรติฉัตรชัยครับสำหรับมวยชอบคู่นี้นะ มวยติดดาวศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่วันพฤหัสที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวทีราชดำเนินที่ขอเสนอ สาม คู่เลยในศึกนี้นะครับไปกันที่คู่แรกครับเท่าที่ผมได้วิเคราะห์ออกมานะครับคู่แรกเนี่ยเป็นพลอยมงคลจอเมืองศรีเจอกับเพชรศิริเกียรตินิเวศคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับจุดอ่อนจุดแข็งเนี่ย ดีกันคนละอย่างเด่นกันคนละจุดครับแน่นอนครับสำหรับทางด้านของเพชรศิริเนี่ยเด่นวงนอกนะครับสำหรับทางด้านของพลอยมงคลเนี่ยเด่นวงในแต่ดูแล้วนะครับมวยคู่นี้ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับที่ผมหาตัวชอบมานะครับมองไปที่พลอยมงคลจอเมืองศรีครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะถ้าไม่มีนอกไม่มีในคู่นี้ผมว่าพลอยมงคลเนี่ยผมติดให้ห้าดาวเลยนะครับ แล้วก็มวยติดดาวคู่ที่สองนะครับเป็นขุนหารดาบทิศบางรักเจอกับตีเล็กมอรวมใจเพื่อนเนี่ยคู่นี้ทรงมวยเนี่ยไม่ค่อยสวยด้วยกันทั้งคู่แหละครับแต่ว่ากระดูกมวยการผ่านมวยอะไรตรงนี้เนี่ย มวยทรงเดียวกันคล้ายๆกันแต่ถ้าว่ากระดูกมวยของขุนหารเนี่ยเป็นต่อเยอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็ยังมองว่าคู่นี้เนี่ยน่าจะเป็นมวยติดดาวรองจากคู่ของพลอยมงคลอีกคู่นึงครับและอีกคู่นึงครับเป็นมวยติดดาวคู่ที่สามของศึกนี้เลยนะครับดาแบ้เกียรติฉัตรชัยเจอกับทัศน์ววัฒนสุพงศ์ครับคู่นี้ผมติดดาวให้ดาแบ้แบบ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อยดาวไปเลยครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผมว่าดาแบ้ยังไงก็หนักยังไงก็แรงยังไงก็เร็วกว่าครับคู่นี้ถ้าไม่มีนอกไม่มีในนะเหมือนกับคู่ของพลอยมงคลกับคู่แรกนะผมบอกเลยครับ หวานเจี๊ยบ